สบายดีเนาะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนนี่คือเก่ามื้อนี้ หลังจากเลิกงานพี่น้อง บ่าวพรกัน สิลงไปหากางมองก่อนพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกินก่อนมื้อนี้ บ่าวพรก็แซ่แพบเรียบร้อยพี่น้อง แซ่อันนี้ มันจังหมานเพิ่นว่าไปพี่น้องไปนำกัน ไปชมธรรมชาติแคมคลองเลยพี่น้อง เพื่อมานได้นี่พี่น้อง เขาหว่านแหบ่
น้ำขุ่นดี โอ้ เป็นตามีปลา
เป็นตาทรงคืออยู่พี่น้องมื้อนี้ น้ำมันขุ่นพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
นี่แหละ คลองนี่แหละพี่น้อง บ่าวพรสิกางมอง ลงเฮือมานนี่คือเก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง แม่บ้านลืม <laughs> มาเป็นมือกล้องให้บ่าวพร
หว่านแห
ย่างเกิบก็เอาไป
นี่พอดีเลยพี่น้อง เฮือ พอดีกับคนเลย และบ่าวพรก็สิไปกางมาแต่พุ้นพี่น้อง ไปเริ่มต้นมาแต่พุ้น
ตอนนี้เพิ่นก็ใส่มาแล้วพี่น้อง เลิกงานมายามแลงก็หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง หาไปพี่น้อง พอได้กินประหยัดค่าใช้จ่ายพี่น้อง บ่าวพรกับแม่บ้านนี่ถือว่าประหยัดสุดๆ เลยพี่น้อง อยากกินแนวแซ่บๆ ก็บ่ค่อยได้กินนำหมู่พี่น้อง กินแต่อาหารบ้านๆ ขนาดหมากทุเรียนก็ยังได้แต่ย่างกายพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งอยู่ แต่ก็บ่มีปัญญาซื้อ สู้ทนอดออมเอาพี่น้อง ย้อนความลำบาก ปานนั้นก็ยังบ่ได้บ่ดีคือเขา สามสิหาเงินได้แต่ละบาทเนาะพี่น้อง เมื่อยสุดๆ เลย เริ่มท้อแล้วพี่น้อง อยากเมืออยู่บ้านนะ คันสิเมือก็ย้านลูกบ่มีกินพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ต้องทนอยู่ไปอีก สู้ไปอีก จักตั้งหนึ่ง จักสิฮอดไสแหละพี่น้อง ย้านได้เมืออยู่บ้านนะ เมื่อยแฮง ลูกก็ละเมอใหญ่แล้ว เขาก็แฮ่งเริ่มใช้เงินเนาะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นหว่านแหพี่น้อง ข้างนี้บ่าวพรใส่มอง เสียงบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ยูทูบก็ผ่านเบิดซุอย่างแล้วแหละ รหัสพอกรหัสพินก็ผ่านแล้วพี่น้อง แต่ว่ายอดดูบ่าวพรบ่ได้ ยังบ่ได้เงินเดือนซ้ำนะพี่น้องเอ้ย ผ่านมา 4-5 เดือนแล้วยังบ่ทันละได้เงินเดือนซ้ำ รอเบิ่งผลงานเพิ่นว่าสิได้อยู่บ่พี่น้อง สิได้พอกินอยู่บ่ ถ้าเบิ่ง ถ้าชม EP หน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อ